สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลานะครับ รับรถเข้าใหม่วันนี้ 3 ลำนะ 3 ลำมาดูมาชมเลยนะครับนี่เข้ามาใหม่สดสดร้อนๆเลย ใครต้องการตัวไหนเข้ามาเลือกมาชมนะครับนี่คันนี้นะครับลำแรกสวยมากนะนี่จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินอยู่นี่นะคันนี้นะครับ Toyota Hilux Vigo Champ ตัว Prerunner เครื่องยนต์ 2.5 นะครับปี 2015 เลยนะคันนี้ปี 2015 นะครับหน้าหลังเดิม ราคาเบาๆนะ 200,000 กว่าบาทนะวีโก้แชมป์นะครับตัว Prerunner เนี่ยราคา 200,000 กว่าบาทนะ เครื่องช่วงล่างดีสีสันสวยงามเลยนะครับ ใครชอบสีดำหาสีดำอยู่มาเลยนะครับนี่ฝากระโปรงนะมาดูส่วนหน้า ฝากระโปรงเดิมตัวนี้มีจมูกเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์กระจังหน้าเดิมเป็นโฉมหน้าแชมป์นะครับ ไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิมนะมาดูนะครับ มาดูรายละเอียดเพิ่มเติม วันนี้เราก็จะให้ดูให้ชมนะครับ เบื้องต้นก่อนเราเพิ่งรับตัวเข้ามา วันนี้กลางดึกเลยนะ ก็ให้ดูให้ชมนะครับ ใครใจร้อนมาก่อนได้เลยนะเนี่ยสวยมากคันนี้นะครับ ได้ภายในดำนะวีโก้แชมป์นะครับ ได้โฉมภายในดำหุ่นได้เนี่ยโอ้งามอีหลีนะครับ เดี๋ยวให้ดูให้ชมเลยนะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน <laughs> มืดอีกแล้วนะครับ เรามาดูมืดๆนี่ชมกันมืดๆอย่างนี้แหละ เผื่อใครใจร้อนนะครับ มาดูมาชมก่อนได้นะ ตัวนี้นะครับดูสภาพภายในนะ ได้โฉมภายในดำหุ่นได้เนี่ยงามอีหลีนะครับนี่ไหมเบาะคู่หน้าเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ สวยมากดูเลขไมล์หน่อยอุ้ยเลขไมล์น้อยด้วยคันนี้นะเบิ่งเอานั่นไหมนะครับ ไมล์แท้ด้วยนั่นไมล์แท้110,000นะ110,000นะครับไมล์แท้ๆเลย มีฟังก์ชันพวงมาลัยนะครับ เบาะแคปเป็นเบาะหนังสีดำนะ สวยมากนะครับ เดี๋ยวต่อไปให้ดูห้องเครื่องเด้อบาทเนี่ยนะครับป้านี่ไหมวีโก้แชมป์ทุนนี้เนี่ยนะครับ แชมป์ปี 2015 นะคันนี้นะปี 2015 นะครับ ราคา 200,000 กว่าบาทนะนี่ใครหาตัวนี้อยู่นะครับ รีบมาจับจองเลยนะ นี่ตอนนี้ บอกเลยวีโก้แชมป์ตอนนี้ขาดตลาด <laughs> โดยเฉพาะสีดำนี่นะครับมานะนี่นะครับ เครื่องยนต์ดูเลยฟังเลยนะ เครื่องแน่น ๆ ไม่มีเคกไม่มีสั่นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ 2.5 นะคันนี้คานหน้านะครับคานหน้าเดิม LR เดิมดูเครื่องเลยนี่นะครับ เครื่องดีนี่ไม่มีควันไม่มีไอนะครับเนี่ยส่องไฟเลยเบิ้งเอานั่นไหม เครื่องดีมากคันนี้รับประกันการันตีเลยได้วีโก้แชมป์นะครับปี 2015 นะคันนี้ ในเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ รถสวยพร้อมใช้งานคันนี้นะราคาเบาๆนะครับ ได้ตัวยกสูงแคปเปิดได้นะครับ ได้สีดำนี่ใครหาตัวนี้อยู่นะครับ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะนี่สวยมากสวยมากนะครับ ได้ตัวพิเศษนะ ตัวพิเศษภายในดำนะครับวีโก้แชมป์เครื่องยนต์ 2.5 ปาดโทงามอิลีนะครับอ่ะมา มาดูลำที่2นี่นะครับคันนี้นะครับจอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินอีกแล้วนะครับคันนี้ก็คือ Toyota Hilux Vigo Champ ตัว Prerunner เครื่องยนต์ 2.5 นะครับปี 2012 นะคันนี้ปี 2012 ราคาเบาๆ 200,000 นิดๆนะคันนี้นะ 200,000 นิดๆเท่านั้นหน้าหลังเดิมคันนี้น็อตไม่ตีงน็อตไม่ขยับเลยนะครับเนี่ยมาดูฝากระโปรงนะฝากระโปรงเดิมมีจมูกเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์นะครับกระจังหน้าเดิมเป็นโฉมหน้าแชมป์ไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิมสวยมากคันนี้ได้ล้อแม็กด้วยนะดูล้อเนี่ยนะครับเนี่ยพูดนะล้อแม็กขอบ 18 สีน้ำตาลไหมเราใส่ให้พร้อมเลยนะเนี่ยสีสันรอบคันสวยงามนะครับคันนี้ได้ความเดิมบอกเลยนะได้ความเดิมน็อตไม่ตีงน็อตไม่ขยับเลยนะครับใครชอบรถเดิมหารถเดิมอยู่มาแน่ครับตอบโจทย์แน่นอนคันนี้ยกสูงโรงงานนะครับแคปเปิดได้พุ่นได้เนี่ยนี่เบิ้งเอาเด้อนั่นนะครับพุ่นนะป้าโทโอ้งามอีหลีครับผมเบิ้งเอานั่นแม้200,000นิดๆนะคันนี้200,000นิดๆได้วีโก้แชมป์ตัวยกสูงนะครับเบาะคู่หน้าเป็นเบาะผ้านะลายรังผึ้งสีครีมเบาะแคปเป็นเบาะหนังสีครีมสวยนะดูเลขไมล์นะครับคันนี้เลขไมล์แท้นะนี่ตัวนี้ไมล์แท้ๆเลย 270,000นะครับไมล์แท้ๆ 270,000 เครื่องดีมากคันนี้ได้ความเดิมนะ เดี๋ยวต่อไปนะครับให้ดูสภาพเครื่องยนต์นะ คันนี้ได้ความเดิมนะครับใครชอบรถเดิมหารถเดิมอยู่มาเลยเนี่ยคันนี้นะครับตอบโจทย์นะ ราคาเบาๆ 200,000 นิดๆนะคันนี้ 200,000 นิดๆได้วีโก้แชมป์ตัว Prerunner นะครับปี 2012 นะมาดูเครื่องเลยคุณนะ นี่ไหมนะครับ ดูสภาพเครื่องเลยนี่คุณนะครับ เนี่ยเครื่องโคตรดีนะครับเครื่องแน่นๆไม่มีเคกไม่มีสั่นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ 2.5 คานหน้าเดิม LR เดิมซุ้มซอกเดิมคันนี้ได้ความเดิมดูเนี่ยจุดขายดูน็อตนะเนี่ยขายเลยจุดขายนะครับน็อตไม่ติงเนี่ยคันนี้ดูนะน็อตไม่ติงน็อตไม่ขยับเลยนะครับเครื่องดี นี่มานะครับดึงแส้ขึ้นมาเนี่ยไม่มีควันไม่มีไอนะครับน้ำมันไม่มีกระเด็นสวยสุดๆราคาเบาๆนะวีโก้แชมป์นะครับคันนี้ปี 2012 ยกสูงโรงงานแคปเปิดได้ได้ความเดิมนะน็อตไม่ติงน็อตไม่ขยับเลยนะนี่มาเลือกเอาชอบคันไหนรุ่นไหนนะครับมาดูมาชมได้เลยนะอ่ะมานี่นะครับอีกหนึ่งลำที่เพิ่งรับตัวเข้ามาสดๆร้อนๆเลยคันนี้โคตรสวยนะผมบอกเลยโคตรสวย <laughs> นะครับเนี่ยคันนี้นะครับจอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินขาวจูนพูนอยู่เนี่ย <laughs> สวรรค์นี่ลี นะครับคันนี้ก็คือนิสสันนาวาร่าตัวแคลิเบอร์นะครับเครื่องยนต์ 2.5 4 ประตูนะตัวนี้เป็น 4 ประตูยกสูงโรงงานนะครับน็อตไม่ติงน็อตไม่ขยับได้ปี 2016 นะคันนี้ปี 2016 ราคา 200,000 กว่าบาทนะ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับดูเลยสีสันรอบคันสวยงามหน้าหลังเดิมเครื่องช่วงล่างดีนะครับดูรอบคันนะนี่ไหม4 ประตูนะตัวนี้ครับคันนี้เป็นตัว 4 ประตูได้ล้อแม็กล้อแม็กสวยมากนะครับตัวแคลิเบอร์นะคันนี้แคลิเบอร์ยกสูงโรงงานนะครับได้ตัวท็อปผุนได้เนี่ยคันนี้ตัวท็อปปุ่มสตาร์ทนะเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ 2.5 นะครับมาดูตรงนี้หน่อยผู้ช่วยนี่นะครับดูสักเนี่ยรายละเอียดนะครับตัวนี้เครื่องยนต์ 2.5 นะครับเป็นเครื่อง VGS Turbo นะได้เครื่อง VGS Turbo เลยที่สำคัญได้ตัวท็อปปุ่มสตาร์ทนะคันนี้นะดูภายในนะครับผุนแม่ป๊าดงามอีหลีนะครับนั่นเบิ้งเอานี่ไหมนะครับภายในดูเลย พูดอ่ะนะครับเบิ้งได้นี่เบิ้งน้ำกันภายในเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังดำแดงสวยมากปุ่มสตาร์ทนะผู้ช่วยซูมหน่อยซูมนะตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับนะ นี่ไหมปุ่มสตาร์ทตัวท็อปนะเลขไมล์ดูหน่อยนะครับไมล์แท้ด้วยนั่นไมล์แท้180,000นะคันนี้ไมล์แท้ๆเลย180,000นะครับดูพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยมีฟังก์ชันนะฟังก์ชันพวงมาลัยแอร์เย็นหนาวนะครับเพลงเพราะเอาดูเบาะด้านหลังหน่อยเบาะแถวหลังนะครับ นี่ป๊อดงามอีหลีครับนิสสันนาวาร่านะคันนี้4ประตูยกสูงนะครับปี 2016 นะคันนี้ปี 2016 นะครับราคาเบาๆนะ 200,000 กว่าบาท 200,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับได้ตัวท็อปปุ่มสตาร์ทนะเดี๋ยวติดเครื่องนะครับติดเครื่องให้ฟังเสียงกันเลยนะได้เกียร์ธรรมดาเป็นตัวเกียร์6 สปีดนะครับเนี่ยป๊อดงามอีหลีนะครับอีพ่ออีแม่ข่อยโอ้ยงามโพดงามโพเลยครับเนี่ย พวนนะครับเนี่ย มาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับเครื่องแน่นๆเลยคันนี้นิสสันนาวาร่านะคันนี้นาวาร่า4ประตูยกสูงโรงงานปี 2016 นะครับปี 2016 ได้ตัวท็อปน็อตไม่ติงเนี่ยคันนี้บอกเลยน็อตไม่ติงน็อตไม่ขยับโคตรสวยนะบอกได้คำเดียวว่าโคตรสวยนี่อ่ะมาดูห้องเครื่องนะครับป๊อดผุนไหม นี่แม่อีพ่ออีแม่ข่อย <laughs> สะอ่อนได้ป่ะนี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งมาเบิ้งได้ป่ะนี่นี่ดูเนี่ยยันน่ะยันยังอยู่อยู่ <laughs> พูดนะครับเนี่ยยันอยู่ห้องเครื่องเนี่ยนะครับสบายใจหายห่วงได้นะตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ 2.5 ได้เครื่อง VGS Turbo นะครับอ่ะมาดูน็อตเนี่ยจุดขายเลยคันนี้บอกเลยน็อตไม่ติงสักตัวเนี่ยน็อตไม่ติงน็อตไม่ขยับสักตัวเดิมกิ๊บนะครับ ป๊อดนี่ไหมเดิมคักเดิมเนี่ยอีพ่ออีแม่แขวนะครับเนี่ยเครื่องนิ่งๆนะครับไม่มีสั่นไม่มีเคกนะไม่มีโยกนะมาต่อไปวิธีตรวจสอบนะครับเครื่องยนต์เนี่ยดึงแส้ตรงนี้นะครับพูดนะ เนี่ยดูสภาพเครื่องนะ เครื่องดีไม่มีควันไม่มีไอนะครับ น้ำมันไม่มีกระเด็นนะ ได้ตัวท็อปนะครับ นี่ฝาครอบเครื่องมีให้พร้อมเลย ตัวนี้นิสสันนาวาร่านะครับ ตัวแคลิเบอร์ 4 ประตูยกสูงโรงงาน เครื่องยนต์ 2.5 ตัวท็อปนะ ย้ำเลยตัวท็อปน็อตไม่ตีงนะครับ คันนี้น็อตไม่ตีงป๊อดงามคักงามเนี่ยอีพออีแม่ข่อยเอ้ยนี่แม่ ราคาเบาๆนะ 200,000 กว่าบาทเนี่ยนาวาร่าได้ 4 ประตูกว้างขวางนะครับ นี่นะ นี่นะครับนี่เป็น 3 ลำที่เราเพิ่งรับตัวเข้ามานะ สดสดร้อนๆเข้ามากลางดึกเลยนะ ใครชอบตัวไหนรุ่นไหนคันไหนนะครับ โทรสอบถามได้เลยนะ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะ 095-669-8777 095-669-8777 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วย แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับ จ่าอ๊อฟ ศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ